กระเทียมป่านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้อยู่เบื้องสูงนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา มา มา อ้าว ก่อน ก่อนอื่นก่อนไปเก็บนะ อย่าลืมกดติดตามก่อนนะคะ กด อ่า subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค เรามา <laughs> เราจะพาเพื่อนมาเก็บกระเทียมป่านะคะ นี่ตรงนี้เลย อยู่ อยู่ใกล้ๆที่แบบว่าที่เราปลูกผักเนี่ยค่ะ ที่ข้างถนน เพื่อนๆเห็นไหมคะ คุ้นเคยกับวิวไหมคะ แต่วันนี้เรามาเบื้องสูงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูป่าทั้งหมดที่มีนะคะ นี่ค่ะ สวยๆกว่าตรงที่เดิมอีกนะคะ เยอะด้วยโอ้หัวก็ขุดง่ายด้วยนะ มันไม่ได้อยู่ตรง มันไม่ได้อยู่ตรงเอ่อหินไง นี่ค่ะ โอ้หัวโตๆเลยอ่ะ นี่หัวงามๆเลย ตายแล้ว บูทเรา บูทเราเอ่อน้ำทะลุนะ แสดงว่าบูทเราพังแล้วนะคะ นี่ค่ะ หัวอวบพอดีมีน้ำตรงนี้เนาะโอ้เหมือนจะมีชามโอ้เกือบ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 หงายหลังหงายหลังละ หัวเล็กเดี๋ยวเราไปปลูกดีกว่า ปลูกที่บ้านเนาะ เราเก็บต้องระวังหลังด้วยค่ะหงายหลังนะ เก็บเพลินหงายหลังนะ เป็นผักติ้วฝรั่งนะคะเพื่อน กินได้นะนี่ ผักติ้วฝรั่ง มีรสเปรี้ยวนะ ก็กินยอดนี่แหละกิน แล้วก็ลอกๆแล้วก็กินนะเพื่อน กินสดๆนี่แหละ เป็นสลัดอะไรเงี้ย หรือใครไปต้มต้มใส่ต้มปลาก็ได้เนาะ ถ้าใครต้องการความเปรี้ยวจาก ผักนะ แบบยอดมะขามอะไรเงี้ย นี่ เป็น ใบเตี้ยๆแล้วก็จะมีก้านดอกออกมาแบบนี้นะคะ จะเป็นต้นฟูกิ ที่เราเก็บฟูกิโนโตะนะนี่คือต้นฟูกิค่ะ เรากินก้านได้แต่ว่าเราให้ใหญ่กว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเก็บกินกันนะอร่อยนะ ก้านก็อร่อยดี นี่ค่ะ กลับมาบ้านแล้วนะคะอันเอามาล้างหัวใหญ่หัวโตนะ มันกระเทียมเลยนะ คือกระเทียมป่าที่เรา ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เดี๋ยวกันจะ ดองนะคะหัวเป็นเงาเงาดีนะคะ จะมาดองกับเนี่ย อันนี้เป็นน้ำดองหลักเกียวนะคะ หลักเกียวก็คือ เอ่อคล้ายๆเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่า หัวจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะหลักเกียวเนาะหลักเกียวก็ เอ่อแม่ย่าแม่สามีปลูกอยู่ค่ะ การก็ดองนะแกเคยปลูกให้อยู่แล้วการก็เคยดองด้วยเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่เป็น หลักเกียวนะคะนี่ค่ะ คล้ายๆกันแต่ว่าหัวเขาจะรีๆเนาะ พูดแล้วก็ กินก่อนนะ นี่ค่ะ กินวันละเม็ดจะมีประโยชน์ต่อตับนะคะ อืม ก็จะดองในโหลนี้แหละพอดีหลักเกียวจะหมดแล้วแล้วก็เอานี้มาดองกระเทียมต่อนะคะ นี่ก็ คือ น้ำดองอันเนี้ยคือเราใช้ทำ น้ำกระเทียมดองที่เป็นแบบว่า สำหรับยำได้นะการก็ใช้ประจำนะน้ำหลักเกียวเนี่ย ใช้แทนกันได้นะคะ ก็ตัดเอาแบบก้านๆหน่อยเนาะ ก้านๆด้วยแบบนี้นี่ ดองไว้ใส่ ยำนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเทใส่ เทให้ท่วม นี่ค่ะก็ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ ไว้แบบเป็นหลายเดือนเลยนะ นี่ค่ะก็สามเอ่อสี่ห้าเดือนหกเดือนอะไรเงี้ยเป็นปีนะคะ แล้วเราค่อยมาเปิดกินเนาะ นี่อันนี้เป็น หลักเกียวนะอ่า นี่ค่ะก็ น้ำอันนี้ใช้แทนน้ำ เอ่อกระเทียมดองในการยำต่างๆอาหาร ไทยได้นะคะนี่อร่อยนะคะ โอเคค่ะ ส่วน ส่วน ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงพลาสติกไว้แล้วก็เด็ดเด็ดเอาอันนี้ออกเนาะ หรือว่าไม่เด็ดก็ได้ แล้วก็ ใส่ซิปล็อกถุงพลาสติกหรือถุงซิปล็อกเก็บไว้ในตู้เย็นเอาไว้กินนะคะไว้ ทำอาหารนะ หรือจะกินดิบๆแบบนี้ก็ได้นะ บางคนชอบกินดิบอย่างกลางก็ชอบกินดิบนะ จิ้มน้ำพริกอะไรเงี้ย หรือทอดใส่ไข่เจียวอะไรตามสบายเลยกินกับส้มตำ ใส่ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ ใบมันเนาะเก็บไว้กินได้โอเคค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่คือหลักเกลียวที่การดองไว้ปีไหนไม่รู้นะ นี่ค่ะยังมีอยู่นะคะ